ผิวสวยหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้าครับผลิตผลิตภัณฑ์พาลิครับ มีครีมทาฝ้าครีมกันแดดครีม ทาสิวครับ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี่แหละครับ แอดไลน์มาสอบถามสินค้าได้ครับ กับอาจารย์ครับ บ่ หลักร้อยก็ สวยได้ครับขาวได้ ขาวจริงครับทดลองใส่มาแล้วครับ
สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ เมื่อนี้นำแนวทางหวยฮานอยมาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับเมื่อนี้วันที่ เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาตามแนวทางกันเมื่อนี้ครับ เมื่อวานนี้เขาวิ่งลูดนะครับเขา พิเศษครับปกติครับ วี ไอ พี ก็มาอยู่ครับแต่ว่ามาบ่ตรงตัวครับ มาแบบยาวๆครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ พิเศษหนึ่งครับ ปกติแปด วี ไอ พี หกครับวิ่งรูดสองตัวเป็นหนึ่งกับแปดครับ ตัวเดียวเน้นไปที่หนึ่งครับ หนึ่งเน้นไปทุกน้อยเลยครับมื้อนี้ ติดหนึ่งทุกน้อยครับ มีโอกาสเบิ้ลหนึ่งหนึ่งครับ ครับ ชุดสองโตครับหนึ่งแปดหนึ่งหก แปดหก หนึ่งสองแปดสามห้าแปดครับ เน้นหนึ่งเน้นติดหนึ่งครับมื้อนี้เน้นติดหนึ่งครับ ชุดสามโตครับ ชุดสามตัวหรือว่าแนวทางสามตัวครับหนึ่งสามแปด ห้าแปดหก ห้าสองสามครับ ตัวเน้นครับ ตัวเน้นหรือว่าชุดเน้นครับ เน้นเน้นไปที่ หนึ่งนี่แหละครับหนึ่งแปดหนึ่งหก แปดหกครับ หลักๆกับหนึ่งแปดหนึ่งหกครับ ครับแนวทางกับมีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับใช้เป็นแนวทางเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ถ้ามีเลขมักเลขชอบก็ตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์เขามาทักมาทายกันครับมาสวัสดีกันครับ ก็ยังติดตามกันคือเก่านะครับ ถึงสิน้อยลงเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้ลงมานานแล้วครับเพิ่งลง ก็มาติดตามกันอีกคือเก่าครับมาเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งมื้อนี้ก็ให้เฮงๆปังๆเด้อครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับกดแชร์ไปให้แน่ครับ แชร์ไป หลายๆนะครับเพราะว่าสิได้มีกำลังใจ มื้อนี้กับปังๆครับ เน้นหนึ่งครับเน้นหนึ่งครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ